ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สองงวดเลยพี่น้องเอามาลงสองงวดเขาทั้งสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังใดมีผู้โชคผู้หมันมีผู้กลับตัวไว้บ่เนาะพี่น้อง ครับมือ วันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายน หกแปด ลาวพัฒนาออก สามแปดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อผู้ใหญ่งวดที่ นี่นะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งลูดเจ็ดหกห้าพี่น้องเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับเน้นหกห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ สมมติว่ามันแตกทั้งสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดหนึ่ง ครับเขาเลขล่างหนึ่งเจ็ดพี่น้อง นะครับตัวเน้นพร้อมพี่น้องเนาะเน้นให้สามหางมานะครับ เอาไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ไผบ่โชคบ่มันพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่นะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สามอันนี้งวดที่สองนะพี่น้องงวดมันก็เข้าสี่หกหรือหกสี่นั่นล่ะ งวดนี้ก็เข้าเจ็ดหนึ่ง นะครับแต่ว่างวดนี้พ่อเพิ่นเน้นนะย้ำมาอยู่ว่าอย่าลืมกลับตัวไว้นำว่าซั่น นะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเพชรส่งมาให้คือเก่านะพี่น้อง <laughs> ครับพ่อเพชรแล้วก็ดีดี นะครับเนาะมีหยังก็มาแบ่งปันให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับวันพุธที่สิบเอ็ดนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่นะครับ ชุดปลดหนี้ท่านพันวาพี่น้องบนล่าง ครับเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับเน้นคือเก่าพี่น้องเน้นเจ็ดคือเก่า บนนี้เจ็ดนี้แปดนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้เพิ่นจับคู่ไม่นะพี่น้องเด้อ เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดห้า แปดสี่ สองแปด เจ็ดห้านะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่กับเจ็ดหกพี่น้องตัวเนี้ย พ่อเพิ่นวางได้ฮู้บ่พี่น้องพ่อผู้ใหญ่เพิ่นว่า เน้นล่างว่าซั่นพี่น้อง ครับเน้นล่างพี่น้อง ครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ลงเบอร์โทรมานำพี่น้องเดี๋ยวพ่อแต้มสิเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับว่าเพิ่น พ่อเพชรส่งมาให้นะครับ ครับวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดสี่เจ็ดหก แปดห้าแปดสี่สองแปดเจ็ดห้าพี่น้องเลขหกหางนะครับ ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สิบเอ็ดมิถุนายนหกแปดลาวพัฒนาชุดปลดหนี้พี่น้องบนล่างวิ่งเจ็ดกับแปด เน้นที่เจ็ดพิเศษได้พี่น้องเน้อเจ็ดสี่เจ็ดหก แปดห้ากันได้พี่น้องแปดสี่ แปดสี่สองแปดนี่กับเจ็ดห้ากันว่าซั่นพี่น้อง เน้นล่างติดต่อโทรศูนย์หกห้าศูนย์ห้าสามหนึ่งแปดหกสี่พี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม